ทำไมลูกกระจิ้วเดียว อ่ะใส่
ต้องหน้าต้องลูบมัน ต้องมือลูบก่อน
พี่ชายก็ลูบให้หนูเลยที่จ๊ะ
ขับไม่ถือล็อกหน้า
ฮะ
ขับไม่ถือ
ต้องสิจ๊ะ
ถ่ายก็หลักฐานเกิดสิ
ใช่ เอาเราก็เก็บไว้เป็น memory ไงปีหน้าถ้าเรามีโอกาสเรายังมีชีวิตอยู่เราก็จะได้
ไม่ต้องปีหน้าแล้วเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวจะไปหนองคล้านี่แหละ
มี เราก็จะได้มีประสบการณ์ไง เอาแบบจับๆเลยนะพี่ตู่ไม่เอาแบบคิดว่าแบบนี้หรอกนะ
หน้า
เอาแบบ เอาให้แบบเป็น อาจารย์แบบ เอาทำไมเถามันเหี่ยววะพี่ชาย
มันก็เป็นแบบนี้แตงโมอ่ะ
เอาเหรอ
ของมันเหี่ยว ว่าอะไรกันนะ
ไม่เอาแบบคิดว่ามันน่าจะแก่มันน่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา เอาแบบว่าเนี่ยแหละลูกนี้แหละมั่นใจอย่างเงี้ย
ลูกนี้มันใจ ขอจั๊ว จั๊วมันใจขอจั๊ว
อย่าให้ใครมาว่าเราได้ว่า
มันเขาต้องว่าได้แล้ว
ไม่ใช่มืออาชีพ
ว่ามันเป็นเนื้อที่
ดูให้ครบทุกร่องเลยนะดูให้ครบทุกลูกเลยนะ อย่างน้อยเราจะได้ เขาจะได้ไม่พลาดสายตาเรา ถ่ายหลักฐานไว้ว่าใครเป็นคนเก็บแตงอ่อน เดี๋ยวเรียกอาจารย์เรียกไม่ได้หรอกกระดาก เก็บแตงอ่อนจะมา ปวารณาตัวเองว่าเป็นอาจารย์กันโอ้ไม่ได้ไม่ได้เสียหมด
ไม่เคยเป็นอาจารย์อะไรแตงอ่ะ ไม่เก่งกับเขาเลยนะแตง
ดูขั้วดู ขั้ว ดูหนวดอะ ดูหนวดให้แห้ง
หนวดไม่มีแห้งสักอัน
แสดงว่าอายุยังไม่ได้ แต่ลูกที่จับโยนไปประมาณ5 ลูกเมื่อเช้า ริมนู้นน่ะ อันนั้นน่ะแดงหมดเลยนะพี่ตู่แต่ว่ามันหวานหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ทางนี้พี่ชายอันนี้ก่อนทางนี้ก่อน โยนทางนี้ก่อน ช่วยเมตตาเถาเขาด้วยเด้อ มาเดินเหยียบเถาเขาไม่ได้นะ อุ้ยอ้าว
มันจะเป็นเชื้อโรค
ใช่ใช่ไม่เห็นแล้วเนี่ยไม่งั้นก็จับโยนแล้ว ปลูกไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเพื่อขึ้นพี่ตู่เนี่ยลูกเนี้ยเอาเหอะ
มันเสียเอามันมา ทิ้งเลย
ไม่เสีย
เสียไม่แตงนี้ไม่เสียได้ไง
เอาเสียแล้วเหรอ
เอาปะล่ะ
เสียเหรอ
เสีย
จูลองปัดดูก่อน เสียดาย เอาได้
แต่ไม่แก่งั้นเนี่ย ไม่ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาก็เลย
มันก็เป็นอย่างนี้
เสียเหรอ
เออ
นี่คืออาการเสียของเขาเหรอ
เป็นโรค มันได้โอ้โหมันได้กินกระบุนแล้วมั้ง
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงไม่ได้ไว้นี่นะมันได้กินกระบุนแล้วแตงของนะ ปกติก็ต้องฉีดยาอีกเพียบ
เช็ดสิจ๊ะ ทำดีไม่ต้องเดี๋ยวทำเลย วางเลยค่ะ เอาดูขั้วเลยนะเอาให้มั่นเลยนะ
ไม่รู้แล้ว
อย่างพี่พลเมื่อเช้าไม่เอานะมันดูแบบ มันจะใส่บาตรก็ใส่ไม่ได้
ตอนนี้ก็ลองกินไข่เพียบเลยวะ เดี๋ยวดีสีแล้วนะ
ใคร
อ๋อ
ไรไหน อ้าว ทำไมปลูกมันอีกแล้วล่ะ ใครปลูกกันเนี้ย เจ้าเดิมวะ
เจ้าใหม่
อ้าว
เดิม
ฮะ
เจ้าของเดิม
เจ้าของคนก่อน
ที่
โอ้ยนึกว่าอันนี้ถ้าแล้วก็ ปลูกอีกนึกว่าจะทำอย่างอื่น ตู่เอาให้มันๆเลยนะ
มันแน่นอน
เฮ้ยพี่ตู่ดูดีๆเลยนะ
ผมว่ามันเดินแดง
ไม่เก็บก็กลัวเก็บก็กลัว น้องแพรวเขามีขายตลอดเลยเขาเอาจากที่ไหนมาขายไม่รู้เนาะ
ไอ้หนองปื้อจะเอาเท่าไหร่
เขาไม่เขาปลูกอยู่ที่ไหนอะ
ร้อยเอ็ด
อ๋อมันมาจากที่อื่นเหรอ นี่สมุนมาช่วยวิ่งสะดุดเถาแตงให้เถาขาด มาสะดุดเถาแตงให้เถาขาดอย่างนั้น จะเอ๊ะ ในป่านี้มีไหมจ๊ะ ดูหรือยังมันมีไหม เหรอ เอ้าหนูว่ามันมีลูกหนูถึงไม่ถอนหญ้า ทำไมไม่มีลูกวะ ไม่ได้ดั่งใจคิดเลยปลูกแตง
โอ้ยงานได้กินขนาดนี้จะเอาขนาดไหน
อย่างน้อยต้นละสักกอละสัก2 ลูกอะไรแบบนี้
โอ้ยก็ต้องต่อดอก
ต่อดอกคือ
ดอกมาต่อกันแน่ปลูกแตงแบบนี้เอาต้นละสองลูกสามลูก
เอายังกับเงินกู้เลยเนาะมีต่อดอกอีกเนาะ
เป็นมันทอง
เออ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูก ยังกับแตงตด ให้ฉมังฉมังนะคะอาจารย์ เอาครูไปก่อนดีกว่าเนอะ จะถึงอาจารย์เลยเดี๋ยวดูผลงานก่อนแล้วค่อยจะปรับขึ้นไปเป็นอาจารย์อีกทีหนึ่ง ผลงานกระดอกกระเดียอย่างนี้เอาครูไปก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาเลยเอาอาจารย์แล้วเดี๋ยวต่อด้วยด็อกเตอร์ ถ้าไปไม่ถึงด็อกเตอร์ก็เอา doc ไป ถ้าความสามารถไม่ถึงด็อกเตอร์ก็เอาแค่ doc ไป ฮะ
หมายจะต้องเรียกสองท่านพี่น้องนี่
เรียกอะไรนะ
อันเนี้ยไม่ได้ไว้ดีนะไอ้เนี่ยทำหนีไว้เลยนะ
ทำไมพี่ชาย
มันไม่แก่ไปกว่านี้แล้วใครไปบิดขั้วมันซะ ใครไปจับมันบิดไปบิดมาจนขั้วมันเป็นแบบเนี้ย เพราะมันไม่ดีละมันไม่นี่ละ
มันไปไม่ไปหล่อเลี้ยงแล้วเหรอ
ก็บิดสักขั้วเป็นแบบ ไป
เป็นไปได้ไหมว่าตัวขาววิ่งชนถ้าไม่ใช่ตัวขาวก็คนเนี่ยแหละ
ไม่ใช่หรอก จับแล้วก็พลิกดู
ใช่ รู้อีก
รู้หรอกรู้อาการก็รู้
น่าจะเป็นหมอ น้องนาเองแหละ
มีไว้4 วัน อะไรไม่เกี้ยซะก่อน
รอไว้ให้น้องกามา เดี๋ยวต้องเอาไปฝากพี่ ปุษณีบ้าง
ไม่น่าจะติดกินแล้ว
เอาเหรอ ไม่ถึงเหรอ ฮะ
วัน
เฮ้ย เดี๋ยวเขาก็ให้ไป ได้ใส่บาตรสักครั้งหนึ่งก็ยังดี
คิดว่า
เอาสวยๆ
ไม่สวยแล้ว ได้แค่นี้ เดี๋ยวหูแฝงขาดตกแตกหมดเลยนะอุ้ย
ยกล่องไว้ให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ปลูกเว้นแถว นี่สวย ตรงเนี้ยมันรกมันเลยไม่ได้แตงเลย ไม่ได้เหรอจ๊ะ ลูกนั้นก็ไม่ได้เหรอลูกนั้นนะพี่พลให้เอาตั้งแต่มานานมาแล้วเลยนะ
ไหม
ลูกตรงนั้นนะไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ ยังป้งอยู่แล้ว จานเรา เอาแต่กันนานแล้วนะ
ตั้งแต่วันที่หนูเก็บแตงอ่อนนั่นนะ
จานเรา
วันที่บอกให้หนูเก็บเลยเก็บเลยเอาไม้ผ่าดูนะ
คอยเก็บเลยเก็บเลยรอแตงแก่แตง
ใครเก็บเลยลูกนี้เอาได้เก็บเลยแล้วมันไม่ผ่าดูที่ต้นก่อน
อันนี้ไม่ได้นี่นะต้องเอาเพราะว่าเขามันตายนะเข้าใจป่ะ ทำพอดีไงอะไรขีดป่ะ
เข้าใจ เอายาวๆดิ เถายาวๆดิ
จะตัดแค่สุด แต่แดงอยู่เสีย
ไม่งั้นก็เอาขั้วนี้ดิเอาขั้วให้มันกุดที่พี่เต๋อ
แมว
แล้วเราจะจำได้ไง ฮะ
เอาไปทำไป
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่บาตรแล้วเราจะไปให้คนนู้นคนนี้เราก็ให้ของไม่ดีสิจ๊ะ
ลูกไหนอะ
เอาลูกบนนี่ไง เราจะพลาด
วันสองวันก็ต้องมาเก็บเก็บ
หื
ไปวัน วันสองวันก็ต้องมาเล่นเก็บอีก หมดแล้ว
นู่นไงลงริมนึงไง
นะ
ล่องริมพี่ชายยังเดินไม่หมดนี่
ต้องไหน
เนาะริมนู่น
ไปฝั่งเดินแล้ว
เขาพี่ตีไม่ได้เดินขึ้นไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ
เดิน
เดินไปล่ะ
เดินแรก
ถึงหัวแล้วล่ะ
เดินไปเดินกลับนะ
เหรอ อ่ะแล้วหนูไปอยู่ไหนอะ
ก็หนูก็เดินถ่ายคลิปอย่างเดียว
จริงอะ หนูจะ เหมือนที่หลานบอกขนาดนั้นใช่เหรอ ว่าอายุเยอะแล้วจำอะไรไม่ได้ <laughs> โอ้ก็ช่างว่าอาเนาะ
2 วันมาเอาลูกนี้ ว่าขนาดนั้นเลยล่ะ
ฮะ เออ ว่าสองว่า อายุเยอะแล้วจำอะไรไม่ค่อยได้
กลับไปบ้านก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวมันตากแดดพี่คะ ปลูกแตงโมครั้งแรก ได้กินนิดหน่อยนิดหน่อย เหลืออีก